สวัสดีครับพี่น้อง แม่น้อย กินข้าวยัง
ใช่มันคืองามแท้
งาม
แต่ว่ามันแดด
มีห้องอยู่
ไปหายนี่หน่อยอันก่อนเขาจะเขา
อยู่ไส
มันของห้องน้
เจ้ากินข้าวไป
ผาแต้มแก่ง
ไปกินเอาอัน
เอามันลงไปทางล่างได้บ่
ได้นี่นี่
ริเวอร์ไซด์ความทรงจำ
พี่
ชื่อเพิ่นแม่นบ่
แมน
โอ้
สวยมากเลยนะ
พี่สวัสดีค่ะ
สวยมาก
ไปไม่
ป๊าดนางเอกคืองามใช่ปะ ผมสวยขนาดเลย อ้ายพี่ชายมา
ลงไปเล่นน้ำได้บ่
ได้
เอาคือดีแท้
เหมาะสำหรับพระเอกนางเอก MV จูจีกัน
ไอ้หมอนอิงมาขอย่างผ่านซื่อ
เอา คุณน่ะ แม่
นางเอก MV มาถึงหน้างานแล้วนะคะตอนนี้ที่ใช้หลายทางลงบัด
เอาเจ้าสิลงไปหยัง
แก่งพิสมัยบ่ อันนี้บ่เขาเอิ้นผาแต้ม
บ่
แก่งพิสมัย
ได้แต่ว่าบ่ลงดอกขี้คร้านย่างว่าเจ้าจะลงหน้ามันสิบ่เข้าแป้ง
ลบผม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 
พุ่นน่ะ
โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย
บรรยากาศดีมาก
ลมเย็นสบาย
เหมาะสำหรับเรานั่งกินกาแฟนะพ่อเอก
ไหนนี่บ่
เพราะร้านกาแฟก็มีคน
แห่งพิสมัย
ซอยจุเนาะ
โอ้ย
คืออยู่ดีเด้ เขาไทยมองนี้
ขึ้นมาหน้ามันสิบ่เข้าแป้ง
พุ่นแล้วต้องไปนั่งกินซอยโจอยู่พุ่นแล้ว
ข้อยสิลงไปสิ่งพุ่นเด้ เขาบอกให้ข้อยไปสิ่งอยู่พุ่น
พุ่นน่ะ
โงนหินพุ่น
ป้า
ยามแลงๆ
ด
หน้าฝนนี่น้ำจะขึ้นฮอดไสนี่
พี่แล้วเนาะฮอดพี่แล้วเนาะแถวบ้านข้อยขึ้นสูงว่าซั่น
เขาว่าบ่ถึงดอก
อันนั้นฟังบุญเป็นอิหยังน่ะ
มันกว้างมันลาวเนาะประเทศลาว
บ่
เออ
โอ้ยางขามไปก็ได้
มามามามันแดด โอ้ย
พอกันใช้ยางขามไปก็ได้ตัว
ฮะ มันมีหม้องนั่นล่ะ
มันลึกอยู่ได้
บ่ไปเด้อมันแดด เอาอุ๋งอิ๋งอยู่รถกับไผ
โอ้ยแดดยางไปยัง
อุ๋งอิ๋งอยู่รถกับไผ
อุ้งอิงไปเข้าห้องน้ำทั้งพุ่นบ่ได้อยู่รถ
พี่ห้องน้ำแหม
กะเพิ่นว่าทั้งพุ่นกับมีเพิ่นก็เลยไปพุ่นข่อยก็เข้าหันแล้ว
บ่ นั่งอยู่กับไผบัดนี้ แองจี้บ่
จี้
แองจี้มอนอิง
อ๋อ เพิ่นน่ะ
ไปหาร่องของหวะ
ไปหากินข้าวไปหากินข้าว
แดดมันร้อนขนาดนี้
พ่อเอก ต้มอัน ต้มปลาน้ำโขงใส่ผักกะแยงแซ่บแซ่บ
เนี่ย
ต้มปลาคังใส่ผักกะแยงอะ
น่ะปลาข้างแซ่บไปยังว่า
โอ้บรรยากาศดีเลยนะครับ โอ้ฟังบุญเป็นฟัง
โอ้ยล่ะ
บ่แม่นฟังเฮาบ่
สปปลาว
ป๊าดนางเอกมาแล้วนางเอกมาแล้วพระเอกลงไปแม่
แต่เนี่ยไปอยู่ไกลๆเนาะ
สำบายดีสิสำบายดีบ่เจ้าสิเนาะ
เพิ่นแล้วเอง
พ่อเอกไปรับแม่ไปรับแม่โอ้ยไป
ไปไปไป
ไปรับ
ถ่ายคลิปก่อน
มาก็สิถือให้
เออ
มาก็สิถือให้
ไปจุ้งแข็งขึ้น
มา
เออ
ท่านจะท่าน
มิวสิกวิดีโอไหมหนังอินเดียเนี่ย
เออ
แลนออม
นางอินเดียต้องเรียนบ้านกรุงใหม่ตัว
แม่น
ก็เรื่องนี้กฎใหม่นี่เด้
เรียนบางสายบางสายขวาจังสิบ่โยกจังสิบ่
มาแม่
ไปแต่งหน้าเด้อไปแต่งหน้า
เรียนบ้านกรุงใหม่นางอินเดีย
แลนมันใหม่แม่หนังอินเดียไหม
จะขึ้น
ดนตรีสีหยด
อันนี้แม่ไหนคือสอบนี่เลยพ่อ
ซ้อมซ้อมเด้
ซ้อม
เขาสิให้เจ้าแล่นลบขึ้นลบลงมาร้อยกว่ารอบ
ตายพอดี
ยางตำคือหารอบพ่อแม่
เจ้า เอิ้นรถโรงพยาบาลมาเลย อุ้ยจะว่ามันดีแห้งไหม
เอ้าบรรยากาศนี่ค่ำๆแห่งบรรยากาศงามเด้
มัน อันนี้น้ำโค้งบ่
แม่นน้ำโขง
มันคือแห้ง
มันหนาแล้งเนาะ
แรง
โอ้น้ำโค้งมานี่นึกว่ามุ่นนี่
บ่น้ำโขงตัวเนาะ
ฟังเล่าบ่
อันนั้นฝั่งลาว
เขาขำไปเลยบ่
ข้ามได้
เขาบ่จับบ่
บ่บ่จับ มันบ่เคร่งครัดปานใด
คนพาไปปะ
โอ้
เนี่ยไป
โอ้ยเจ้าถามคือแกงนี่ได้นี่ก็มันลึกขึ้นน่ะ
เขาจับเฮาเฮาสิเฮ็ดจังได๋
อันนี้เนี่ยไปเห็นหวาดอยู่
พอกันไทยไปไทยเอา
เขาบ่แม่นคนแถวนี้เด้อ
แล้วบ่ไทยเด้อแล้วปล่อยหมู่เฮาถิ่มเลยอุ้ยเบิ่งหน้าผาเขาเจ้าคืองามแท้
ภาชนะใดให้งามกว่านี้เขาบ่ให้ขึ้น
บ่เป็นหยัง
เขาปิด
อยู่ทางไหนมานี่
พระแต้มอยู่ใกล้ๆนี่เลยนี่
บอก
พระแต้มใกล้
นี่แนวแนวเหม็นน่ะบ่
ๆแม่น
อันนี้พายังเขาเอิ้น
สมัย
แกงพิสมัยบัตตะมุยท่าลง
อันนี้คือพี่ชายแท้ๆของพ่อกัน
แม่นพี่ชายอีหลีอีหลอนน่ะ
สิงามเนาะเพราะเขาเปิดไฟ
พี่ชายคนคนนี้เลยเฝ้าสวน
บอกเฝ้าอันหมู
นี่แหละ
พอกันได้ไหม
เขามาเขาซื้อแล้วบ่ขายหมูก็ได้
ว่าจะอยู่ใกล้ๆบ้าน
แกงพิสมัย
แม่น้อยเข้าห้องแอร์ไปแม่น้อย อย่ายิ่งมากพี่ก่อนเห็นดูพี่
เอาละงานมือเลี้ยงห่างกันหลายปานใดบัด
80 โล
80 โล
อืม
เอาไกลอยู่นะ
บ่ไกลแล่รถถ้าพ่อเอกแล่รถชั่วโมงเดียว
โอ้ยไกลอยู่
ไปหากินข้าวบ่กินแล้วนะมึง
คุ้มเลยเลยพอกันใช่
โอ้ยลองเบิ่งซะแล้วอีน้อยๆไปใส่
นี่หน่อย
โอ้ยขืนสัตว์กับเพื่อน
โอ้ยบัดนี้
แน่นอน FC รอถ่ายรูป FC ฝั่งซ้าย
โอ้สิน้อง
ติดตามตลอด
เอาคือหูคือหู
เขาเป็น FC เนาะ มาโทรศัพท์มา
ใส่ เอว มาพี้ ข้ามมาแต่พุ่นบ่
ขนาดบ่ทันได้ บ่ทันปล่อยเพลงในดังแล้ว
แต่ว่าระวังความดันแล้วขึ้นนั่นนะ
เออ
ระเบิดโค้งขึ้นมา
ขนาดบ่ทันปล่อยเพลงในดังแล้ว ขอถ่ายรูปแล้ว
เน่เน่ อ่านแล้วถ่ายให้
หมู่เจ้าขี่เรือข้ามมาบ่
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่แม่ผู้นี้แล้วอยู่ฝั่งนี้
อ๋อ
มาขายของ หนูมาขายของอยู่ฝั่งนั้น
เข้าห้องก่อน
โอ้ ใจคนเต้นตุ๊ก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 
ไปไป มีหม่องนั่งอยู่ พ่อเอกแต่งหน้าเลยเด้อ พ่อเอกน่ะ
ได้แล้ว คนดัง
มาขี้แตกรถบ่ ขี้แตกบ่
นั่นมันมรสูมันเขาจอดบ่ได้
อยู่เฮือนอยู่ซ่านคือบ่ขี้ มันเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ ออกจากเฮือนมาแล้วปวดขี้โลด
ออกกันใส่ประตาบไอ้อีกหน่อยครับ
แห้งหนาจด
พ่อเอกแม่หน่อยละจ๊ะ
เข้าห้องแล้ว ส่งเข้าห้องแล้ว
ส่งเข้าห้องโป๊ะหน้าแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
น่ะ นั่งขี่อยู่ไส ป๊าด กินออกมาฮอดพี้แหม
แรงมากพ่อกานต์ชัยเวอร์
โอ้ย เหม็นขี้ ค่อยเปิดห้องนั่น 19
ห้องนั้นน้องว่ากดบ่ลงนะคะ เพราะว่ากดย้ำๆกันหลายคนนะคะ ก็เลยน้ำบ่ทันนะคะ ก็เลย
ก็เอามือบีบๆๆ ให้มันมนๆ แล้วก็จังกด มันจังลง
ว้าว คือเนาะ
บอกไปได้กี่เดียดเนี่ย
เออ
กินข้าวยัง
มาแล้วนะครับ
กินข้าวยัง เดี๋ยวไปสั่งกิน
สั่งมากินในห้องก็ได้นะ
เออ ไปสั่งกินในห้อง
หมายความว่าพี่เองจี้จะกินอะไร
ทุกคนปิดจมูก
อย่าเห็นคือหลาย
ได้ป่ะ
มา
ออกมาได้ป่ะ
แต่จ้ะ
มาแต่เฮือนเขาบอกขี่มา
เอามันมาปวด เอามาเลยค่ะ พี่หมอนอิงจะถ่ายให้ค่ะ
ถ่ายให้
มันจะได้ไวๆ
วิวสวยมากเลย
จะได้ไปทำงาน
วิวสวยมากเลยอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
แต่ว่าอัน
เดี๋ยวขอนั่งแต่งตัวก่อนนะคะ
นั่งสิเว้ากับอันโงนหินเยอะมากเลย บทพี่หมอนอิงบอก ขึ้นอยู่กับพี่หมอนอิงนะ บทน่ะ บทขึ้นอยู่กับพี่หมอนอิงนะ
อะไรล่ะไปบอก
ฮะ
บอกกันก่อนหิน
ก้อนหินอยู่ข้างแม่น้ำโขงน่ะ โอ้ย หนูเห็นเลียพู้น นู่น
เห็นเลีย
ขาเตีย
มีฮอดโอโลนซ่าเด้ ฮู้จักบ่โอโลนซ่า ซิงซ่าเห็นไหม
โอ้ย
โอโลนซ่าตั๊ว
นอนไปเนี่ย นอนแล้ว ป้าไปนอนห้องแอร์
นอนประมาณบ่จักชั่วโมง
โอ้ โอ้ วันนี้มาพักผ่อน
พ่อกานต์ชัยพามาเที่ยว
แม่น โอ้ย จะไปซื้อทองละบาทหนึ่งนี่ มันเป็นยังไงไม่รู้นี่ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง
โอ้ย เขาก็เห็นใจ
ฮะ 10,000 วิว อุ๋งอิ๋ง พ่อจะไปซื้อทองแล้วนะ
บ่เป็นดอก
1 วัน
พ่อจะไปซื้อทองแล้วนะ
1 วัน 100,000 วิว
10,000 วิวก็หรูแล้ว
โทรศัพท์มาเลยจ้า โทรศัพท์ให้พี่หมอนอิงเลย ได้จ้า ทีละคนเลยจ้า อันนี้ของใครเอ่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กล่องมาสั่น หนึ่ง สอง
ซุมนี่มีแต่ซุม มันกินหยังมันคือขาวว่ะ เฮาคือแหล่แท้วะ
อีหลาร้องเพลง
พุ่นน่ะ
เกษตรหน้ามวนดิ
เรียบร้อยจ้า
เออ พวกเฮาสูสีกันอยู่ดอก พุ่นน่ะ นี่แฮงขาวไหม
แม่ถ่ายนำอยู่ลูกหลาน
จ้ะ กล้องเห็นจ้า
ปั๊บ เราเห็นผมยักยักโศกๆ ด้วยมันนี่ สวย
บ่แม่นจ้า เรานอนทับผม
อุ้ย
แม่นละเปียของมาละยัง
สวยด้วยล่ะ
เอาอันนี้ละ กล้องนี้ละ
เอากล้องเดียวกัน กล้องเดียวกัน
เดี๋ยวค่อยส่งเอาก็ได้
เดี๋ยวค่อยส่งมา
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิดีไปหลับ
เรียบร้อย
ถ่ายคลิปกัน
ขอกอดด้วยอีหลาเด้อ
บ่พูด พี่น้องครับ ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
อีหลาสิลุกได้ก่อน
เรียบร้อยจ้า
จ้า
ลาให้ลุงถ่ายนำแน่
อันนี้พี่ชายพ่อ พี่ชายจริงๆ คนเฝ้าสวน
ปาดอย่าว่าเถอะ
เอา เราเฝ้าสวนอยู่บ้านเลี้ยงหมู
ทีมงานผู้ถ่ายนำเด้อบ่ รอๆ ก็ได้
น้องจะได้
ถ่ายรวม ถ่ายรวม
จ้า ถ่ายรวมค่ะ
จ้า
โอ้โห จะได้ทำงาน
หมอนอิงไปสั่งข้าวเลย
ได้ค่ะ
หมอนอิงไปสั่งอันนั้นมาให้พ่อเอกกินด้วย
ห้องอยู่นี่ลูก
ห้องนี้ลูก ไปค่ะ หนูตาม
หนูจะลงไปดูเหรอ
ห้องนี้ลูก
อย่ายางลวงหนาหมูสิล่ะ
ลงต้น ลงต้นเจ้าของเตี่ย
นางเอกคุยกับก้อนหินมาแล้วจ้า
สวัสดีแม่เมย์บัวค่ะ เจอทีมงานนี้แล้ว
พี่แองจี้เวิร์ดเข้ามา
แม่หน่อย สั่งข้าวมากินนี่หรือจะไปกินนู่น
กินยังอ่ะ
อุ้ย เยอะแยะเลย
จานเดียว ไม่อาบน้ำกับนี่
พี่แองจี้ไม่อาบน้ำค่ะ เพราะว่าคาเฟ่ดีมาก
คาเฟ่ไหน
เอาที่เขาขายหนังกาแฟ
บอกให้
ไปฟังเล่ามาที่หนึ่งเลย
อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ